ครับสภาพใบตอน หลัง ลงสารไป36วัน นี่ครับได้36วัน ทั้งตอนใบแก่เต็มที อากาศเริ่มดีครับ มันก็จะมีพัฒนาการ เห็น ตาดอก นี่ตาดอก นี่เป็นดอก
ไอ้ที่ใครเอาถังน้ำมาตั้งแล้วลืมสงสัย เพื่อนมึงนั่นแหละ มาตั้งไป2 วันแล้ว
นี่เป็นดอก
3 วันแล้ว ที่มาทำ
ตรงนี้ผัก อาการมันนี้คือผักหมดครับ เวลามัน นี่เราจะเห็นตาดอก ออกมาเป็นราวแล้วนี่ นี่ครับ หลังจากอากาศดีๆมา 2-3 วัน เราวัดยังไม่ได้งดน้ำดีครับ หลังจากลงสารปกติเราจะงดน้ำ3 วัน 5 วัน ให้สารแพคโคมันทำงาน แพคโคมันเป็นสารที่ว่าแกล้ง ให้ตอนรู้สึกว่ามันนี่ตายครับตอนรู้สึกว่ามันนี่ตายมันก็จะ ตามสัญชาตญาณมันออกลูก พยายามดันออกลูกออกล้านมา ในตาดอกทั้งหมดครับ ตาดอกเลย ตาดอกเลย มันก็ กระตุ้นให้ต้นไม้ ออกลูกออกล้านตามสัญชาตญาณเพื่อสืบพันธุ์ต่อไป หลักการของสารแพคโค นี่ดอกไปครับ ตาดอกตาดอกมาเต็มเลย พร้อมกันหมด แพคโค หลังจากลงก็ขึ้นอยู่กับยอด ใบ ของเราครับ ว่าใบของเรามันอยู่ในสภาพไหนตอนเราลงสาร ซึ่งก็ นับต่อไป หลังจากใบแก่หมดทั้งต้นจนถึงยอด ตอนนั้นนะถึงจะว่าเป็นดอกที่ว่า ในดอก เราตาดอก ไม่ใช่แน่นะอยู่แบบนี้ไม่ใช่แน่ครับ อันนี้ดอก มาเต็มตอนไหมล่ะ ครับผมหลักๆใบพร้อม ลงสาร ก็ อากาศข้าวน้ำไม่มาก มันก็ จะออกดอกกับ ภายในเวลาประมาณ ไม่เกิน65วัน ตัวสารแฟคโคจะยังทำงาน สวย